คลิปนี้ยายธรสิมาบอกวิธีกดเอ็นเข่าเกื้อง กดเอ็นเข้าสะบักง่ายๆ ได้ด้วยตัวเอง บ่ต้องไปหาหมอเอ็นยากค่ะพี่น้อง ผู้ใดปวดคิงหายใจแล้วมันป๊าบๆ อยู่เนาะ เอ็นเข้าเกื้องมันสิเส้นนี้เนาะพี่น้อง นี่แหม เส้นนี้แหม เอ็นเข้าสะบัก ภาษาอีสานเพิ่นเอิ้นว่าเอ็นเข้าเกื้องเนาะ เส้นก็สิอยู่หม่องนี้เนาะพี่น้อง วิธีกดก็กดได้ด้วยตัวเองนี่แหละ เจ้าเล็งลำคอเจ้าเลย นี่คือคอใช่ไหม นี่คือคอ นี่เส้นตรงนี้จะอยู่ตรงนี้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวยายธรสิเฮ็ดให้เบิ่ง นี่ เห็นไหม นี่ ตัวนี้นะคะ วิธีกดของเรา มันจะอยู่เทิงไหปลาแดก อันนี้ไหปลาร้าของเรา วิธีกดของเรา เราสมมุติถ้าปวดข้างนี้ มันก็เอาแขนลงรีแลกซ์สบายๆ เลยค่ะ ข้างนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้นิ้วชี้หรือไม่ก็นิ้วกลางนะ ให้ทิ้งน้ำหนักลงตรงจุดนี้ นี่เห็นบ่ นี่พี่เด้อพี่น้องเด้อ นิ้วกลาง นิ้วกลางสิน้ำหนักหลาย ยายธรก็สิกดจก โดยวิธีกดก็คือกดดันเข้าไปหาในลำตัวเราเด้อ อย่ากดออกไปทางนอกเด้อ กดเข้ามาทางนี้ น้ำหนักมันจักหน่อยพี่น้อง กดจังซี่ กดแช่ไว้จัก 1 ถึง 2 วิ เจ้าสิรู้สึกเลยว่าเส้นที่เจ้าปวดน่ะ มันจะเริ่มคลายออกทางข้างหลังเฮาพี่น้อง มันจะเริ่มคลายปุ๊ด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 แล้วทีนี้มันก็พุ้นน่ะ ออกฮอดปลายนิ้วมือเฮาพุ้นน่ะ จวดเส้นนี่ไล่ลงฮอดปลายนิ้วเฮาเลยนี่ ตรงพี่น้องตรงนี้ กดเทื่อนึงค้างแช่ไว้ มีแฮงยาวยาวยาวเอาออก กดทีที่สอง เน้นลงไปอีกพี่น้อง คันมันบ่ถึงเน้นลงไปอีก คันมันผู้ใดลางคนเอ็นเข้าเกื้องแฮงมันอยู่เลิกเด้ มันต้องใช้น้ำหนักมือเลยกดเข้าไป ทีที่สอง โอ้ย จวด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  คันมันบ่ถึงมันบ่จวดเด้อพี่น้อง คันถึงมันสิจวดไปทางหลังเฮาเลย กับลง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 สิเลย คันถึงมันถืกเส้นนะ มันอยู่บริเวณนี้นี่แหละ ไม่ได้ยากหรอกพี่น้อง กดลงไป กดยามมื้อเช้าเด้อ ยามมื้อเช้าก่อนเฮากินข้าวเนี่ย โอ้ ถืกเส้นดีค่ะพี่น้องนี่ กดสามเทื่อ แล้วจัก 2-3 โมง หิงไปก็ 2-3 ชั่วโมง เฮาก็มากดอีก ลางเทื่อมันกดทีเดียวมันไม่ออกทันทีนะ บัดดาวดอกพี่น้อง มื้อนึงเฮาก็กดอยู่สองสามเทื่อ เทื่อนึงเทื่อละสามครั้ง เนี่ยพี่น้อง ยายธรเอ็นเข้าเกื้อง ยายธรบ่ได้ไปหาหมอนวดหมอเอ็น ยายธรก็คอยกดเอาของยายธร ถ้าเราปวดทางนี้ก็เหมือนกันค่ะพี่น้อง ถ้าเอ็นเข้าเกื้องข้างนี้เฮาก็มาทางนี้แหละค่ะ เห็นไหม อยู่ตรงนี้แหละ อยู่ตรงไหปลาแดกเรานี่แหละ นี่ บ่เบิ่ง ยายธรจะเบิ่งเส้นนี้ มันจะอยู่ตรงนี้บริเวณนี้ วิธีกดก็คือเอามือข้างนี้ลงเนื้อแล้วก็กด มันก็จวด จวด จวด จวดไปเลย คันบ่ถึงตุเจ้าก็เนียงหา คันบ่ถึงตุเจ้าก็เนียงหา มันอยู่รอนี้แล้วพี่น้องนี่นะ เอ็นเข้าเกื้องมันละทรมานเนาะ หันใจบ่อิ่ม เฮ็ดเวียกอิหยังก็ป้าป้าเปียบเปียบเคียงอยู่หั่นแหมพี่น้อง ยายธรมาบอกเทคนิคการกดเอ็นเข้าเกื้อง <laughs> เอ็นเข้าสะบักง่ายๆ ด้วยตัวเอง เอาไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง ดีอีหลี ยายธรเอ็นเข้าเกื้อง ยายธรปุ๊บ มาจัดการเลย เอ็นเข้าเกื้องปุ๊บ ยืน ปุ๊ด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  โอ้ย มีแฮงค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะ เอานี่แหละยายธรคิดว่าตะโดนลืม บอกไว้ตะโดนเฮ็ดคลิปนานแล้วแหละ ก็เลย โอ้ มาบอกซะนะ สำหรับเอฟซีผู้ใดที่เพิ่นบ่ได้เห็นคลิปนั้น คือมันนานมากเลย ก็ลองมาบอกวิธีการกดเอ็นเข้าเกื้อง กดเอ็นเข้าสะบักด้วยตัวเองง่ายๆ เฮ็ดแบบนี้เด้อค่ะเด้อ ไปลองทำดูเลย